ออันนี้ไฟเบอร์รสมะนาว
เออ
อันนี้ไปยายพ่องลุงชัยกินเข้าไปแล้วไปยายพ่อง
โอ้
ระบบไปยาย
ทับทายดี
ขับถ่ายดีอ่าสู้ผมมาได้ อันนี้นะแค่ยุบมาได้นะไหลออกก้นเลี้ยเลี้ยนะอันนี้ของผมนี่ของแต่เนอะ แค่ยุบกองมาได้นะไหลออกก้นเลี้ยเลี้ยนะ
ถ้าขี้ยมไปเข้าส้วมเนี่ยทิ้งขี้ตะเตียวอ่ะ
กันแหละจ็อกกิ้งเฮ้ย อ้าวลุง นี่ยายมาจ็อกกิ้งนี่ยายกึดใจอย่างยายถึงจะมาจ็อกกิ้งประเดี๋ยวนี้ถึงมาจ็อกกิ้ง
โอ้ แฮขี้มาออกหรือมาออกกำลังกายนะ
อ๋อที่บอกเลย
เออ
มันเป็นยายพระอืดพระอม
เออ
แล้วคุณรู้ก่อนว่าผมมีวิธีที่จะบอกให้คุณเนี่ย
โอ้พี่นี่เนี่ย
โอ้ ที่บอกบอกเสม เสมช่วยได้เสมสามารถ ทำให้คุณปลอดโปร่งโล่งสบายเนอะสามารถทำมูขี้คุณ อันเพก็ได้ขยายเป็นเคก็ได้เสมสามารถขยายหูขี้คุณได้กันแล้วกัน รับประกันว่าออกมาโพ่โพ่โพ่อะ เอาอ่ะ
เออ
รู้จักไดโว่อ่ะ ได
เนี่ย
เอาซุกเข้าไปกะแล้วก็พ่นน้ำใส่กะมันก็ออกมากะป้อมันไปอยู่ได้
หาก็ตายครับอ่ะ
เอา
มันออกปากหาหมดแล้วกะ
เอาทุกอะถ้า
ได้โว้ห้ามาซุกก้น
พอซุกก้นเข้าไปเข้าใจก็
มาได้
มันสามารถ ทำให้คุณระบายได้
ผู้ขี้หาก็ชีก็บ้า ได้โว้ต่อเพ
โอ้เนี่ยมันจะมีวาสลีนทาปายทาเขียวเวลาเข้ามันลื่นปืดลื่นปืดนะเข้าใจก็จะใหญ่มากใดก็ได้เข้าใจก็เพราะว่าผู้ขี้เขาจะมันยืดหยุ่นจ้ะ หมุนแกวดเข้าไปใส่ตึกเสียบปลั๊กมันถึงโพ่โพ่โพ่นะรับประกันได้ โล่งสบายยันชาติหน้าเลย
เอ อ
อ่ะ
หิงยากคนเดียวหิงเตอะ ไอ้ควาย เอาไดโวเสียบมุขี้
เออ มาได้อัน
มาได้
มาอันคุณมากินไฟเบอร์ของผมมาผมแนะนำเพิ่มไฟเบอร์มานี่เลยเชื่อเสมเสมจัดให้ นี่เลยไฟเบอร์ ลุงชัยกินไฟเบอร์ได้เลย
ไอ้ควาย
เอา
อันนั้นไฟเบอร์รส หากินนี่ ไฟเบอร์รสมะนาว
อ๋อย อันนี้
คอส อเมริกา
อ๋อคอสอเมริกาเออคิงไปเปลี่ยนยี่ห้อเปิ้ลแล้วคิงจะโดนฟ้องเนอะ
เนี่ยหากินอันเนี้ย
อ๋อกินอันนี้อ่ะ
อันนั้นมันเป็นไฟเบอร์รสทิ้งกินนะ
เอออันนี้ไฟเบอร์รสมะนาว
เออ
อันนี้ไปยายพ่องลุงชัยกินเข้าไปแล้วไปยายพ่อง
โอ้
ระบบไปยาย
ทับทายดี
ขับถ่ายดีอ่าสู้ผมมาได้อันนี้นะแค่ยุบมาได้นะไหลออกก้นเลี้ยเลี้ยนะอันนี้ของผมนี่ของแต่เนอะ แค่ยุบกองมาได้นะไหลออกก้นเลี้ยเลี้ยนะ
ขี้ยมไปเข้าส้วมเนี่ยยิงขี้ตะเตียวอ่ะ
อ้าวนี่ผมบอกสรรพคุณ
ก็คิดว่ามันไหลเตี้ยเตี้ยเตี้ย
เออแค่ยุบนะ ไหลออกมาเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ยเฟะเฟะเฟะมาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมากับเปื้อนในรถขิงหมดละ
ว่าเป็นอย่างครับมีเตียวมาเปลี่ยน อ่า ว่านั้นดีอันนี้ดีเหลือนั้น คุณชายต้องลองเอาอีกไฟเบอร์ประกามบอเนี่ยเนี่ยขนาดจะกำมาได้นะอันนี้จะกำมาได้นะมาแล้วเนี่ยยิงความพอ
โอ้ย
เฮ้ย
ไปเข้าส้วม
ก็อู้มาได้นี่แค่กะพ่อมาได้นะนี่พ่อมาได้มาแล้วเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยลงมาละ กำลังจะเมนออกมาแล้วนะประเดี๋ยวเนี่ย
ไป
ทิ้งสวามพ่อ
มาไหนไหน
สวามกับไปตบ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
คือสวามคือสวาม
โอ้มาสวาม
ทิ้งโจ๊กพ่อ
โอ้หาเหม็นขี้
มันไหลได้หนานี้เลยไฟเบอร์มะขามนะครับ ท่านใดนะครับ ขับถ่ายแบบปกตินะครับขับถ่ายยากนะครับท่านสามารถนะครับไปซื้อมารับประทานกันได้เลยครับนี่ยุบประดามันก็ถึงจะมาแล้วนะ
แม่น ฮะก็ใกล้จะมาเหมือนกันแล้วบ่ะ
อ่านี่ก็ใกล้ๆจะมาเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการกินผู้ชมครับผมจื๊บอ่ามาแล้วครับวิธีกินนะครับง่ายนะครับ อัตราน้ำก็ประมาณนี้นะครับครึ่งขวดแล้วแต่ชอบเลยเข้มข้นนะครับนี่เลย Posh Medica นะครับ อันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการกินนะครับอันนี้กินง่ายๆเลยนะครับใช้แค่ซองเดียวนะครับอันนี้ขว้างเออ
ฝั่งพ่อนี่จริงว่ามากล่องได้ได
เราใช้แค่ซองเดียวมันก็ถึงย้อยแล้ว เหลืออี้แค่กำมาได้อี้ก็ย้อยพอแม่นๆเต็มจะเลงกำดีๆไปซ่าน กำดีๆไปสั้นกับลุงชัยลุงชัยไปสั้นน่ะ
ก็ขี้ก็แท้เข้าใจเล็กอ่ะไอ้ควาย ดีนะ
กำกำกำนี่ เอ้ย อะจืบอ่ะเขย่าปิดฝาเขย่า เขย่าเลยเขย่าเสร็จกำขว้าง อันนี้เลยกินได้รับประกันได้อะไรประยุทธ์อ่ะใส่แหละ ใส่แหละ
มากิน
เขย่าอ่ะเขย่าอ่ะ เขย่านะครับ มันต้องให้เข้าเนื้อเลยนะครับเข้าเนื้อของผงนะครับเขย่านี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะเมินนะครับประมาณสี่ชั่วโมงนะครับการเขย่านะครับ
กินยืนเขย่าคนเดียวเด้อ สักสี่ชั่วโมงโป้อย่าง เนี่ยเขย่านี่นะกินได้ละ
เอาลุงชายกินเลยคนละกึบถ้าประกาศว่าย้อยแน่นอนน่ะ
เพราะกาพ่อมันพอจะย้อยออกโกนละ
มันเฮ
ยิงกินคนเดียวเองเด้อ
มันเฮงขนาดนั้นเลยกะ
เออ
รสชาติดีครับ กินง่ายครับ ไปหาซื้อกินกันได้เลยนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ย้อยมาแล้วเนอะ